สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้าบีบีกัน วันนี้ชุดโปร่งใส <laughs> อากาศร้อน <laughs> ไม่ไหวอารมณ์เป่าขนาดสองตัวเลยเนี่ยอ่ะจากการส่งงานลูกค้านะครับVsr-10 Double Bell นะ นี่เรื่องของลูกค้า VIP เราเชียงราย <laughs> ชอบยิงมากๆเมื่อก่อนชอบยาวๆนะวันนี้ไม่รู้ไงชอบสั้นๆอ่ะจัดให้ชอบสั้นก็จัดให้นะ ร้อยนะครับ ตัดให้แล้วนะครับท่อแค่330 30บอกยิงใกล้ๆตัวยาวมีสองตัวนั่นอยู่นะนั่นอยู่ ก็ตัวนี้แปลงชุดไกนะครับ จากระบบเดิมที่เป็นแบบ 45 องศา นะเนี่ย 45 เป็น 90 นะดูดีๆนะครับ ตัวล็อกมันเนี่ยตัวล็อกมัน 45 อันนี้ล็อก 90 ไกของN24 ใส่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ใส่พวกเซียพวกคานเด็กก้าบรรดาให้มันจะได้ใช้ในงานเรื่องทน ชุดลมตัวนี้เป็นแบบแต่งหมดเลยทั้งชุดนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะนั่นอยู่ ชุดแม่นก็ท่อรีดสแตนเลสนะครับยางพับแต่งที่น้าและขากด อุปกรณ์ของท่อเรียบร้อย อีกหนึ่ง test ยิงแม่นนะ35 เมตรนี่ลูกยังตรงแนวนั่นนะ <laughs> ได้อยู่แต่เขาต้องเข้าสูตรปืนมันเข้าสูตรแล้วนั่นอยู่ ปืนก็เนี่ยจะลื่นไหลๆลื่นปืนลื่นอย่างเงี้ยนะลื่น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 ดีลื่นดีลื่นไหลเนี่ยอันนี้ไม่เน้นแรงมากนะครับเน้นแม่นๆเพราะว่าอาจารย์ยิงใกล้ๆระยะใกล้ๆประมาณไม่เกิน30 เมตรนะครับเดี๋ยวจะการส่งกลับมานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับที่ได้รับงานครับสวัสดีครับ